แล้วอืม
ใช่ไหม เอกทำมากี่ปีแล้วนี่
หลายปีแล้ว
ยี่สิบไหม
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงสิบกว่า
ไม่ถึงนะ
อันนี้กล้องอันนี้มันถ่ายได้เลย
ใช่อันนี้มันตัวเล็กนิดเดียวนะ
ที่มันติดหน้ารถเหรอไม่ใช่
ใช่ใช่คล้าย
เออ ร่องเหมือนกัน
ๆอืม
แล้วก็มาใส่มาจับร่อง
อ๋อก็คือล็อกล่องปุ๊บมันจะมันจะบอกฟันเลย
เอ่อ ฟันมันเดี๋ยวเราเดินตามแบบ
อืม เดี๋ยวนี้มันไม่มีแบบเป็นดิจิตอลบอกแล้วเจ๊ก
มี
มีนะ
มี
ฟันที่เท่าไหร่อะไรไงอะ
มีมีอันนั้นใช้กดเอาเลยนี่ไงตอนที่สอง
อ๋อปั๊มลงเลยเหรอ
นี่ไงสองวันก่อนเนี่ยไปทำ บี เอ็ม เนี่ย
อ๋อไอ้ไอ้กุญแจก็ลืมเหรอหรือไง
กุญแจหายหมด
อ๋อกุญแจหาย
นี่ นี่ห้าสองสามรุ่นกดสตาร์ท
เออ
นี่
แล้วทำไงเอากุญแจไปทำอะไร
นี่ นี่มาวัดเขี้ยวก่อนนี่อันนี้อันนี้อันนี้เขาเขี่ยเปิดก่อนเปิดปั๊บแล้วก็เนี่ยมาวัดเขี้ยว วัดเขี้ยวได้เสร็จปั๊บ ก็มาเข้าเครื่องออโต้ เครื่องออโต้มันจะสไลด์เครื่องเราก็กดที่เครื่องเขี้ยวเบอร์อะไรสามสองหนึ่งหนึ่งสองอย่างเนี้ยเราก็มากดมันก็จะสไลด์ให้
มันจะ สไลด์ว่าเคี่ยวเท่านี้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 แล้วออกมาเป็นแท่งเลยกุญแจเลย
อ่าอ่าอ่า อ่าเป็นเป็นเขี้ยวมาเลยแล้วก็ไปลองที่ประตู
มีตอนมีตอนเสียบไหมเด็กเสียบสตาร์ทไหม
ตอนเสียบเสียบสตาร์ทตัวนี้มันเป็น push start นี่
อ๋อ push start หมายถึงว่าถ้าเราเข้าไปแล้วก็จบ
เออ อ่าตัวนี้สำหรับอันนี้เป็น push start คือไอ้กุญแจที่เขาทำขึ้นมานี่สำหรับฉุกเฉินเวลาแบตเตอรี่หมด เราก็เอาดอกนี้ไปเปิดประตูหรือลืมไว้ฝาท้ายไปเปิดแล้วเราก็เอารีโมทขึ้นมา
เออ
มันเป็น push start ไง
โอ บี เอ็ม กุญแจหายนี่ไม่เหมือนวีโก้หายนะ
อ่าไม่ไม่ไม่อันนี้เข้าศูนย์เป็นแสน
<laughs> คนละเรื่อง เออใช่ใช่กุญแจหาย
นี่เนี่ยทำสามสี่หมื่นเอง แล้วก็มาหลังจากนั้นก็ไปซ่อมเซฟอยู่โลตัสหนองใหญ่
เซฟอะไรนี่เฮีย
เซฟ เซฟเก็บเงิน
กุญแจหายเหรอ
ไม่หายรหัสเสีย
รหัสหน้าหมดอีกแล้ว
อืมรหัสหมุนไม่ได้
เออก็เฮียก็ไปเปิดให้
อ่า ต้องมาตั้งรหัสใหม่
อืม
มีเยอะ
อืม
งานกุญแจมี นี่เครื่องรุ่นใหม่ที่เฮียว่าจะสั่งเข้ามา
นี่ตัวเท่าไหร่นี่เจ๊
ตัวนี้น่าจะแสนกว่า
ที่มันปั๊มได้เลยใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นแบบมันจะเน้นพวก
อ๋อเนี่ยมันเขี้ยวมันจะโผล่ตรงนี้เลย
อ่าอ่า จะขึ้นมาเป็นรูปให้เราเห็นเลย
อืม
ขึ้นปั๊บเราก็กด
แล้วก็กดปั๊มทีเดียว
อ่าอ่าอ่าก็ไล่มาแล้วก็เราก็ไปลอง
จบ
ลองเสร็จปั๊บเราก็ไปจูนชิป รุ่นใหม่มันจะมีชิปใช่ไหมเราก็ไปเครื่องไปเสียบจูนชิป อันนี้ไม่ยากแล้วเครื่องมือมันเยอะ แต่ว่าเราจะซื้อเปล่านั้นเนี่ย จะซื้อก็ได้ทำไม่
ถ้าสั่งนี่ต้องสั่งกรุงเทพอย่างเดียวเจ๋ง
ไม่สั่งนอก
นอกเลยเหรอ
อืมสั่งจีนเยอะเดี๋ยวนี้
โอ้
มีคนเอาเข้ามาขายเยอะ คือสั่งกับคนที่มันเป็นมันก็ดีมันสอนเราได้สั่งกับจีนมันก็ขายของอย่างเดียว เออแม่งเสียเหี้ย
คุณภาพไม่ได้นะ
คุณภาพมันได้แต่มัน เสียเราไปคุยกับใครอ่ะ มันก็บอกให้ส่งกลับไปประเทศมันไปเคลมไม่ตายค่าขนส่งแพงกว่าค่าซื้อ อย่าง บี เอ็ม เนี่ยก็เอาทีมงานมาพักพวกกัน แล้วเขาคนอื่นโทรไปก็ไม่มาเฮียโทรบอกเอ้ยมาช่วยหน่อย
อืม
ของงานเฮียได้ได้ มีนี่เครื่องมือมันเยอะ
สบายเนาะ
อืมมันก็เออ
ทุนแรงไปเยอะเลย
ก็เหมือนอย่างเครื่องนี้เนี่ยคือว่าอันนี้มันออโต้มือไงใช้มือสไลด์ เนี่ย
นี่ของไต้หวัน
อ่าไต้หวันนั้นใช้ไต้หวัน
อืม
จีนไม่เอา จีนสู้ไต้ไต้หวันไม่ได้คุณภาพมัน
ไต้หวันไม่ได้
แต่ตอนนี้จีนก็มีเกรดดีก็ออกมาเยอะมันก็มีของดีของไม่ดี คนก็อย่างว่าชอบของถูก
เดี๋ยวนี้ถูกมาก่อนนะ
ถูกมาก่อนใช่
คุณภาพค่อยว่ากัน
คุณว่าเออมันไม่เกี่ยว คนไทยชอบของถูกใช้ดีไม่ดีไม่รู้
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
<laughs> เรื่องมาบ่นทีหลัง
เออแล้วก็มาบ่นเนี่ยไม่ซื้อทำไมเหมือนรถเนี่ย โฟตอนอะไรเนี่ย
<laughs> อืมอืม
ถูกแม่งแต่เวลาซ่อมมึงอ้วก
จริงเหรอเฮีย
จริงดิอะไรมันน่ะขายอะไรไง โฟตอนเชฟโรเล็กเนี่ย ไม่น่าเล่นรถ มันถูกต่อไปรถไม่ต้องดาวแล้วอืมมีบัตรก็จะซื้อได้แล้วมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันตรวจสอบได้ในบัตรประชาชน
อืม
คุณมีทรัพย์สินอะไรแม่งในบัตรมันโชว์หมด
อืม
เข้าสมาร์ทการ์ดก็มันรู้แล้ว มีเงินฝากเท่าไหร่มีบ้านกี่หลังมีรถกี่คัน
ใบเดียวรู้เรื่องนะ
เออ จริงญี่ปุ่นมันทำแบบนั้น
ใช่
มันถึงเจริญในประเทศมันโกงกันไม่ได้ เปิดมาโอ้มึงมีหนี้อีออนตั้งแสนกว่ามึงยังมากู้อีกมันไม่ให้
อืม
มันก็รู้ มันแจกเขาควาย ตัวเดียวกัน
ไอ้ตัวนี้บังคับอะไรนี่เจ๊ก
ครับ แกน
อืม
อืม
ซ้ายขวา
มันเออซ้ายขวา มือตรงนี้บังคับให้มันกินเขี้ยว เครื่องไม่ยากหรอก อยู่ประสบการณ์ในการดูกุญแจ
อืม
บางทีกุญแจมาลักษณะเดียวกันเราไม่รู้ หน้าหลังเป็นไงเราไม่รู้ ทำไปไขไม่ได้ มันต้องลองผิดลองถูก สมัยก่อนแล้ว
ต้องเริ่มจากศูนย์เหมือนกันแหละใช่ไหมเจ๊ก
อ่าใช่ใช่
ไม่มีคนรู้ทุกอย่างอะนะ
ไม่มีหรอกอืมเกิดมาก็ เด็กมันยังเดินไม่ได้เลยเกิดมาก็ต้องคลานก่อน ล้มลุกคลุกคลานก่อนก่อนจะเดินได้ เราบอกว่ามันง่ายมันก็เราบอกคิดว่ามันยากมันก็ยาก เนี่ยเปิดรถคันแรกในชีวิต สามชั่วโมง ใช่ไหมล่ะ แล้วเราไม่เคยเปิดเนาะ
คิดย้อนกลับไปก็ตลกเหมือนกันนะเจ๊กนะ
เออ เออมันก็เปิดได้ได้อะแล้วสมัยก่อนโทรศัพท์นาทีเท่าไหร่
อืม
สิบสองบาทเออ
สิบกว่าบาท เดี๋ยวนี้ถึงบาทเปล่าไม่รู้
เออ นั่นน่ะเดี๋ยวนี้มันง่ายนี่เดี๋ยวนี้มันโทรกิ้งเดี๋ยว บี เอ็มรุ่นนี้เปิดไงวะอ๋อคุยกันแม่ง บางทีมันอยู่ ส่งไลน์มาส่งรูปภาพมาเฮียตัวนี้
อืม
เขี้ยวกุญแจเป็นแบบนี้
อืม
เออไปกดอย่างนี้อย่างนี้เออเราก็รู้ สมัยนี้มันไฮเทค สมัยก่อนไม่ได้ เออเปิดที เปิดเซฟทีวันหนึ่งไม่ออกเลย
เดี๋ยวนี้เจกไปเปิดเซฟนี่เปิดนานไหม
เปิดไม่นานต้องรู้รหัส
แล้วลืมรหัสอ่ะ
รหัสอยากรหัสต้องเช็คก่อน เราต้องเช็ครหัสก่อนถ้าเช็ครหัสก็หมุนรหัสผ่านก็กุญแจไม่ยาก มันหัวใจอยู่ที่รหัส ถ้ารหัสเราไม่รู้ว่างานใหญ่
This is key maker. <laughs>